สวัสดีครับ ก็พบกันสวัสดีครับผมครับ ก็พยายามจะไม่พูดเสียงดังนะฮะเพราะว่าพี่น้องของเราก็หลายท่านคงกำลังหลับอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม ก็ถือโอกาสนี้สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้าน นะครับแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ทางต่างประเทศด้วยทุกประเทศนะครับ เราก็เจอกันช่วงเช้าๆนะครับ ก็ต้องเรียนว่าสถานการณ์การเมืองไทยในปัจจุบัน ในวันนี้เนี่ย ห้ามกระพริบตาเลยนะครับ เพราะมันงวดเข้ามาทุกทีแล้ว นะอะไรก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น นะ ทฤษฎีมะม่วงสุกหล่นจากต้นเนี่ย ผมว่าทุกฝ่ายพูดเหมือนกันว่ามันใกล้จะหล่นเต็มทีแล้ว นะครับสถานการณ์มันสุกงอม ก็จะหล่นมาเพียงแต่ว่าเราจะ ยังไงนะครับสามารถจะรองรับมะม่วงที่จะหล่นลงมา ก่อนที่มันจะตกถึงพื้นแล้วเละเทะไปได้ ขนาดไหนเท่านั้นนะครับสถานการณ์ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นทีเดียวนะครับ เมื่อวาน หนังสือพิมพ์ ในประเทศไทยนะครับอันนี้เรียนกับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ก็จะมีข่าวใหญ่ นะครับ เราจะเห็น น้ำตาของคนสองคน ก็ต้องถือว่าเป็นผู้นำ ทั้งสองท่านนะครับ และเห็นน้ำตาของคนสองคนเมื่อวานนี้ ท่านแรก ก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปช. ภาพที่ท่านเงยหน้าขึ้น แล้วก็มีน้ำตา ไหลมาเป็นทาง อาบแก้มนะครับ กับอีกคนหนึ่ง นะครับซึ่งก็ร้องไห้บ่อยมาก นะฮะก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร รักษาการ นายกรัฐมนตรีครับ ก็เมื่อวานเธอก็ร้องไห้อีกนะครับ คุณสุเทพ หลั่งน้ำตาเมื่อวานนี้ เพราะมีการ ไว้อาลัย ให้กับเด็กๆซึ่งเสียชีวิต จากการกระทำแบบป่าเถื่อน ของกลุ่มกำลังที่สนับสนุนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ อันนี้กล้าพูดได้เลย และผมเชื่อว่า ในประเทศไทยเนี่ยทุกคนรู้กันดี ว่ากลุ่มคนที่มาขว้างระเบิดก็ดียิงปืนใส่ ก่อกวนนะครับแล้วก็ทำร้ายประชาชนอย่างไม่เลือกว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้หญิงเป็นคนแก่คนเฒ่า เขาสามารถจะทำได้หมดนั้นน่ะ กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ย คือกลุ่มคน ที่สนับสนุนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อันนี้ชัดเจนนะฮะในประเทศไทยไม่มีใครน่าสงสัย ความป่าเถื่อนอันนี้เนี่ย เป็นที่ประจักษ์รับรู้กัน เราพูดกันอย่างนี้ครับว่า ในการสงคราม ที่ประเทศ รบกัน ยกกำลังทหารมาห้ามหันกันยิงใส่กัน ขนาดสงครามที่เขาทำกันขนาดนั้น เขายังไม่ยิงเด็ก ไม่ยิงผู้หญิง และไม่ยิงพลเรือน เขาไม่ยิงพลเรือน แม้กระทั่ง ทหารของฝ่ายตรงข้ามวางอาวุธยอมจำนน เขาก็ไม่ยิง เขาก็ไม่ฆ่า แต่ของไทยเราเนี่ย ถึงขนาดฆ่าเด็กอายุ4 ขวบ 6 ขวบ ปาระเบิดเข้ามาในไฟในฝูงชน เพียงเพื่อที่จะ รักษาอำนาจ ในการเป็นรัฐบาลรักษาการให้ยืดยาวออกไป อันนี้เป็นเรื่องของความป่าเถื่อนโหดร้ายทารุณที่สุดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในปีพ.ศ.นี้ เมื่อวาน คุณยิ่งลักษณ์ เขาบอกว่ามีน้ำตาคลอ และเธอก็พูด อยู่สองสามประโยค ซึ่งคงจะต้องพูดกัน ประโยคแรก คุณยิ่งลักษณ์บอกว่า ดิฉันอยู่ หมายถึงอยู่ในตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยเพื่อรักษาประชาธิปไตย ประโยคที่สอง เธอบอกว่าดิฉันจะทำหน้าที่จนนาทีสุดท้าย จริงๆมันส่งสัญญาณอะไรหลายๆอย่าง นะครับ แสดงว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่ ไม่ได้รู้สึกรู้สมกับเสียงเรียกร้องของประชาชน หลายล้านคน ไม่ได้สนใจ ต่อคำเตือน ของที่ประชุม อธิการบดี ไม่ได้สนใจ ต่อคำเรียกร้อง ของฝ่ายธุรกิจ หลายๆภาคส่วน ฝ่ายนักวิชาการ หลายๆกลุ่ม ที่ออกมาเรียกร้องว่าคุณยิ่งลักษณ์ควรที่จะลาออก ควรที่ยุติการปฏิบัติหน้าที่ เพราะว่ามีคนพูดกันตลอด หนังสือพิมพ์สื่อมวลชนหลายฉบับเขียนชัดเจนว่าคุณยิ่งลักษณ์ยิ่งอยู่นานไปเท่าไหร่ ความเสียหายก็เกิดขึ้นกับประเทศชาติมากเท่านั้น แต่แกก็บอกว่าแกจะ อยู่ ทำหน้าที่จนนาทีสุดท้าย สิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์ทำ ไม่ใช่การรักษาประชาธิปไตย แต่เป็นการรักษาอำนาจ อยู่ในตำแหน่ง โดยไม่สนใจว่าจะเกิดความเสียหายอะไรกับแผ่นดิน เป็นการทำทุกอย่างตามคำสั่งของพี่ชายซึ่งเป็นนักโทษหนีคดีอยู่ในต่างประเทศ แล้วก็ทำตามคำสั่ง ของกลุ่มคณะวอรูมที่ปรึกษา ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ย ปรารถนาที่จะอยู่เกาะ ให้ตัวเองได้มีโอกาสในการกอบโกยผลประโยชน์ให้มากที่สุด เราเห็นคนกลุ่มพวกนี้ ออกมายืนยัน อ้าง นะครับอ้างการยืนยันเรื่องว่าจะต้องอยู่รักษาการต่อไปเรื่อยๆแล้วอ้างสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นการกระทำเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ผมเรียนว่าไม่ใช่ รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยสนใจสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตย เราไปดูกัน เมื่อวานซืนนะเมื่อวานซืน มีการชุมนุมของกลุ่มนปช. กลุ่มคนเสื้อแดงที่โคราช เขาประกาศนะครับว่าจะระดมคนให้ได้1 ล้านคน แต่รู้สึกว่ามาประมาณ 2,000 กว่าคน ครับทั้งๆที่จ่ายเงินค่าจ้างมานะฮะไม่ได้มากันธรรมดานะครับ รับเงินมา ก็โดยที่พรรคเพื่อไทยเชื่อว่าสสของพรรคเนี่ยมีจำนวนหนึ่ง ถ้าสสคนหนึ่งไปนำเอาคนมา สัก100 คนก็จะได้จำนวนมากหรือถ้าได้มา1,000 คนก็จะได้จำนวนมากขึ้นเขาคิดง่ายๆแค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย มันไม่ง่าย เพราะผมเชื่อว่าพี่น้อง ประชาชนเหมือนกันกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อยตาสว่างแล้ว เขาเห็นเขาตระหนักชัดโดยเฉพาะกลุ่มชาวนาซึ่งได้รับความเดือดร้อนซึ่งถูกคดโกงจากรัฐบาลและแม้ว่ารัฐบาลจะบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างไรก็ตามผมว่า ชาวนาส่วนข้างมากเข้าใจ ว่าความเป็นจริงเนี่ยคืออะไร อันนี้คือเรื่องสำคัญ การประชุมของกลุ่มนปช.แดงที่โคราช มี รัฐมนตรี มีสส วาทีสสหรืออดีตสสของพรรคเพื่อไทยไปชุมนุมกันเต็มไปหมด บนเวที ของกลุ่มนปช.ซึ่งมีการถ่ายทอดสดออกสถานีโทรทัศน์ของเขา เขาประกาศชัดเจนพ่อแม่พี่น้องครับ เขาพูดว่า นะฮะ จะมีการจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธ มีการประกาศอย่างเปิดเผย ขอระดมคนให้มาสมัครเข้าร่วมกับกองกำลังติดอาวุธของเขา ครับ เขาบอกด้วยว่า นะฮะ คุณจารุพงษ์เนี่ย ซึ่งเป็นรักษาการรัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่งน่าจะมีหน้าที่ในการดูแลความสงบสุขภายในประเทศ แต่ประกาศว่าตัวเองนี่เป็นนายทะเบียน นะครับ เขามีอาวุธ อยู่ ประมาณ10 ล้าน กระบอกหมายปืน10 ล้านกระบอก พร้อม ที่จะใช้กำลังอาวุธนั้น จัดการกับฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับฝ่ายประชาชน มีการประกาศบนเวทีชัดเจนว่าจะมีการแบ่งแยกประเทศ เขาบอกกัน ว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะตัดภาคเหนือและภาคอีสานออกไป แล้วก็ให้เชียงใหม่ กับโคราชเนี่ย เป็นเมืองหลวง พฤติกรรม ที่ประกาศอย่างนั้นเนี่ย ครับ มันชัดเจนว่าเป็นเรื่องของกบฏ มีภาพมีเสียง เดี๋ยวว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเข้าไปดูได้นะฮะใน YouTube นี่มี นะการประชุมของนปช.แดงที่โคราชเมื่อวันซืน แต่สังเกตอะไรไหมครับ การประกาศ แบ่งแยกประเทศ ซึ่งรัฐธรรมนูญของเรามาตราแรกระบุไว้ชัดเจนว่า นะครับประเทศไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจะแบ่งแยกออกไม่ได้การประกาศตัวเป็นกบฏอย่างชัดเจน ของกลุ่มนปช.ซึ่งสนับสนุนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ และคนในรัฐบาลอย่างจารุพงษ์เรืองสุวรรณซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เป็นชื่อปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยซึ่งเมื่อการเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นชื่ออันดับที่2รองจากยิ่งลักษณ์ ขึ้นไปสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดน ขึ้นไปสนับสนุนการใช้ความรุนแรง กระทำต่อผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ พฤติกรรมที่เป็นกบฏ พฤติกรรมที่กระทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจนเหล่านี้ กลับไม่ได้รับความสนใจจากเจ้าหน้าที่ตำรวจของไทยเลยแม้แต่นิดเดียว DSI ไม่สนใจเช่นเดียวกัน ในขณะที่ DSI เนี่ยกล่าวหา ผู้นำหรือว่าแกนนำกปปส.กล่าวหาประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ กลับกล่าวหาว่าเป็นกบฏ อายัดบัญชี ทำทุกอย่าง ฟ้องศาลครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งศาลมี คำวินิจฉัยออกมาครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นเดียวกัน ว่าการชุมนุมของกปปส.เป็นการชุมนุมอย่างสงบและสันติ จะใช้อำนาจ ในพรกฉุกเฉินมา ทำร้ายมาสลายการชุมนุมไม่ได้ เขาทำทุกอย่าง ที่จะหาทาง กดข่มและก็จับตัวผู้นำ แกนนำของกปปส.แต่ในขณะที่กลุ่มคนเสื้อแดง ประกาศชัดเจน ออกสื่อ รู้กันไปทั่ว ประกาศนโยบาย9ข้อ ว่าจะโจมตีจุดไหนบ้าง มีการให้สัมภาษณ์กันเปิดเผย ว่าจะมีการจัดตั้งกองกำลังอาวุธขึ้นมาต่อสู้กับ กองทัพ จะแบ่งประเทศ จะเอาเชียงใหม่หรือว่าโคราชเป็นเมืองหลวง จะแบ่งอีสานกับเหนือออกไป พฤติกรรมเหล่านี้ DSI ไม่สนใจครับพ่อแม่พี่น้อง ตำรวจไม่สนใจ แม้แต่นิดเดียว นี่มันสะท้อน ให้เห็นว่าบ้านเมืองเราไม่มีคือไม่มีแปร เพราะฉะนั้น มันน่าจะตอบคำถามอันหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ มีพี่น้องที่อยู่ในต่างประเทศ เป็นห่วงเป็นใยพวกเราที่อยู่ในเมืองไทย เขียนมาคุย นะ แล้วก็มีอยู่ประโยคหนึ่งถามว่า จะมีโอกาสไหม ที่จะจับคนร้าย ที่ขว้างระเบิด ใส่ พี่น้องประชาชนจนทั้งมีหลายท่านบาดเจ็บล้มตาย และก็มีเด็กเสียชีวิต ทั้งที่ราชประสงค์ แล้วก็ทั้งที่ตราดซึ่งเกิดขึ้น2 วันติดต่อกัน แล้วเขายังไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับตลอดมานี่ก็มีการก่อกวนมีการยิงมีการจะขว้างประทัดยักษ์ขว้างระเบิดใส่กลุ่มผู้ชุมนุม ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีคำถามมาว่าจะจับคนร้ายได้ไหม ผมเรียนเลยนะฮะด้วยความสัตย์จริงเลย ถ้าที่จะจับเนี่ยจับได้ ไม่ค่อยยาก ผมว่าตำรวจไทยโดยทั่วไปแล้วมีความสามารถในการจับคนร้ายเราจะเห็นว่ามีคดี เล็กๆน้อยๆเยอะแยะไปหมด นะคดีฆาตกรรมนะครับ ที่เกิดขึ้นโดยไม่มี ใครเห็นนะครับในยามวิกาลไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีภาพไม่มีอะไรนั้นก็สามารถจับตัวคนร้ายได้ในเพียงเวลา 2-3 วันก็สามารถจับได้ แต่สำหรับ คดีทางการเมือง ซึ่งมีภาพถ่ายชัดเจน รู้ทั้งรู้ว่ากลุ่มไหนทำไม่ใช่เรื่องยากที่สอบสวนถ้าเขาจะกระทำ แต่ ผมกราบเรียนเลยว่าในสภาพที่ ผู้นำของรัฐตำรวจ เป็น ตำรวจการเมือง คือตำรวจที่รับใช้นักการเมือง คือตำรวจที่ทำทุกอย่างเพื่อจะได้อยู่ในตำแหน่งเพื่อได้รับผลประโยชน์ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดกฎหมายก็ตาม เพราะฉะนั้น คดีที่เกิดขึ้นจะไม่มีวันจับคนร้ายได้เลยแม้แต่รายเดียวไม่ว่าจะมีภาพถ่ายมีหลักฐานมีชื่อออกมารู้กันชัดเจนว่าใครกลุ่มไหนเป็นคนกระทำ ตำรวจ ไม่สนใจดำเนินคดีเหล่านี้เลยแม้แต่นิดเดียว อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่จะต้องเรียนให้ทราบและนี่แหละคือสัญญาณคือสิ่งที่บอกให้เรารู้ชัดเจนว่าเราอยู่ในประเทศที่ไม่มีขื่อไม่มีแปรไม่มีกฎหมายเราอยู่ในประเทศที่ถูกปกครอง โดยรัฐบาลโจรที่สิ้นความชอบธรรมอย่างสิ้นเชิง แล้วที่ออกมาแล้วปปช.ชี้มูลความผิด คนในคณะรัฐบาล เกี่ยวกับเรื่องการทุจริตโครงการจำนำข้าว แล้วปปช.บอกมาชัดเจนว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 27 ก็คือวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้ นี่ ออกมาแล้วครับ ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะไม่อยู่เลย ในช่วงนี้จะไปราชการทางภาคเหนือ แล้วก็ไม่มีกำหนดด้วยจะไปอยู่ยาว เป็นการหลบ เพราะว่ากลุ่มนปช.หรือทางรัฐบาลนี่ออกมาเป็นชุดเลยนะฮะ เขาบอกกันเลยนะครับตอนนี้ว่า ไม่ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา ไม่ได้สนใจ คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องสนใจ คำวินิจฉัยหรือคำตัดสินของศาลแพ่ง และปปช.ไม่ว่าจะชี้มูลความผิดอย่างไรก็ตาม ก็ไม่ต้องสนใจเช่นเดียวกัน ไม่ต้องรับ ถึงแม้ว่าจะมีการตัดสินว่ากระทำความผิดก็ไม่ต้องสนใจ เขาก็จะอยู่เข้าไปอย่างเงี้ย ไอ้นี่คือเรื่องน่าเศร้าอีกเรื่องหนึ่ง ว่าบ้านเมืองเรา ผู้รักษากฎหมายกลับเป็นกลุ่มที่ละเมิดกฎหมายอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์อยู่ ในตำแหน่งไม่ใช่การพิทักษ์ปกป้องรักษาประชาธิปไตย แต่เพื่อที่จะให้อยู่ในตำแหน่ง ยื้อ ออกไปไม่ว่าบ้านเมืองจะเสียหายอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดการล้มตาย เกิดการเสียหายเกิดการบาดเจ็บของประชาชนขนาดไหนก็ตามคุณยิ่งลักษณ์ไม่สนใจ ผมเชื่อว่าอันหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนก็คือว่ารัฐบาลชุดนี้ได้กระทำการคดโกงและทุจริตคอร์รัปชันไว้เป็นจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นตราบใดที่เขายังเผาทำลายหลักฐาน ไม่ครบ กลัวว่า รัฐบาลใหม่ที่เข้ามาเนี่ย จะ มาขุดคุยมาดำเนินคดีจากการทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ เพราะฉะนั้นเขาไม่ถอยเขาไม่ปล่อย แล้วก็อ้างประชาธิปไตยตลอดเวลา ผมเรียนเลยว่า ประชาธิปไตยของคนเสื้อแดงหรือประชาธิปไตยที่คุณยิ่งลักษณ์ก็ดีพรรคเพื่อไทยก็ดี ได้กล่าวอ้างมาตลอดเวลานั้นเป็นแค่เปลือก เป็นสิ่งที่จอมปลอม ไม่ได้มีเนื้อหาของประชาธิปไตยเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะประชาธิปไตยนั้นมันเป็นกระบวนการซึ่งจะนำสู่เป้าหมาย เป้าหมายของประชาธิปไตยก็คือให้ประชาชนให้ประเทศชาติอยู่ดีกินดีมีความสุขมีความสงบสุข แต่ประชาธิปไตยของคุณยิ่งลักษณ์นั้นฆ่าได้กระทั่งเด็ก ไม่มีความรู้สึกรู้สม แต่อย่างใดทั้งสิ้น ถ้าพี่น้องจำได้ เมื่อเดือนก่อน คุณยิ่งลักษณ์ออกมาให้สัมภาษณ์น้ำตาคลอ พูดถึงลูกชายตัวเอง ว่ามีเพื่อนในโรงเรียนเด็กด้วยกันเป่านกหวีดใส่ ทั้งที่มีวงเล็บนะครับว่าไม่มีความจริง เพราะว่า ครูที่โรงเรียนออกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังบอกว่าไม่มีใครเป่านกหวีดใส่ ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวแกเอาที่ไหนมาพูด แต่ขนาดนั้นเรายกตัวอย่างนะครับว่าแกเป็นเดือดเป็นร้อนอย่างยิ่ง ที่มีคนมาเป่านกหวีดใส่ลูกชาย แล้วก็บอกว่าอย่าทำอะไร น้องไปเลย ถ้าจะเอาอะไรแล้วมาพูดกับแกมาว่าแกดีกว่า คิดดูกระทั่งว่าแกสนใจถ้ามีคนไปเป่านกหวีดใส่ลูกชายเนี่ยเป็นเรื่องที่เดือดร้อน แต่กับการที่ให้กลุ่มคนที่สนับสนุนตัวแกเองเนี่ยไปขว้างระเบิดใส่เด็ก เด็ก4 ขวบเด็ก6 ขวบแล้ววันนี้เนี่ยเด็กอีกคนหนึ่งที่จังหวัดตราด ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่วันนั้นมาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ เป็นเด็ก รายที่4ที่เสียชีวิต นี่คือความอัปลักษณ์ที่สุดของคุณยิ่งลักษณ์ ปากอ้างว่าประชาธิปไตย แต่พฤติกรรมนั้น เป็นเผด็จการทรราช ที่ฆ่าประชาชนของตัวเองเพื่อจะยื้อยุดให้อยู่ในอำนาจให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เรื่องที่แย่ออกไป ก็คือมันมีกลุ่มนักวิชาการ อาจารย์มหาวิทยาลัยจำนวนหนึ่งเนี่ย ก็สนับสนุนสิ่งเหล่านี้ และคนเหล่านี้เนี่ย สนับสนุนพูดเป็นแผ่นเสียงตกร่องพูดซ้ำๆซากๆว่าต้องมีการเลือกตั้ง ว่าต้องปล่อยให้กระบวนการเลือกตั้งไป ก็ถ้ากระบวนการเลือกตั้งที่เกิดขึ้น มันนำพาไปสู่เป้าหมายที่เราจะได้รัฐบาลฉ้อโกง รัฐบาลที่ไม่เป็นประชาธิปไตยได้รัฐบาลที่ไม่สนใจพี่น้องประชาชน การเลือกตั้งนั้นก็ไม่มีความหมาย การเลือกตั้งนั้นก็ไม่ควรได้รับการสนับสนุน พี่น้องลองคิดดู ถ้าปล่อย เพราะตอนนี้มีคนจำนวนหนึ่งรอ การเลือกตั้งเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ลงแข่งด้วย เขาลงก็พรรคอยู่พรรคเดียวแล้วก็มีพรรคเล็กพรรคน้อยลงเป็นส่วนประกอบ อยู่จังหวัดหนึ่งทางใต้ ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ซึ่งตอนนี้เป็นว่าที่สส จะเข้าไปสู่สภาได้รับคะแนนเสียงทั้งสิ้น18คะแนน ทั้งจังหวัด ทั้งเขตเลือกตั้งเนี่ย คนคนนี้ได้รับเสียงแค่18เสียง ก็จะได้เข้าไปเป็นผู้แทนราษฎร ลองนึกดูนะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายเลือกตั้งเนี่ยระบุไว้ชัดเจน ว่าถ้าเขตใดมีผู้สมัครเพียงคนเดียว ผู้สมัครคนนั้นเนี่ยจะต้องได้คะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 20% ของจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในเขตนั้นๆถ้าคนมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง 10,000 คนเท่ากับว่าจะต้องได้ไม่น้อยกว่า 2,000 เสียง ถ้ามีแสนคนก็ต้องได้ไม่น้อยกว่า 20,000 เสียง แต่กฎหมายเปิดช่องไว้ว่าถ้ามีคนเข้ามาแข่งขันด้วย กี่เสียงไม่สำคัญ เอาคนที่ได้เสียงข้างมาก ชนะ ปรากฏว่ามีคนแข่งขันกับ ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยรายนี้เช่นเดียวกันอีกคนหนึ่ง เป็นการส่งคนอีกคนหนึ่งจากอีกพรรคหนึ่งเข้ามาแข่งขัน เพื่อจะหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายที่ว่าด้วย 20% ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง แล้วคนที่ชนะเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้18เสียง คู่แข่งที่ลงมาสมัครแข่งกับเขาเนี่ยพี่น้องทราบไหมครับว่าได้กี่เสียง ได้0เสียงคือไม่ได้เสียงแม้แต่เสียงเดียว มันหมายความอย่างไรมันสะท้อนพฤติกรรมที่ทุจริตหรือไม่ ถ้าใครที่ลงสมัครผู้แทนราษฎรแล้วแม้ทั้งตัวคนสมัครเองยังไม่ลงเสียงให้ตัวเองเลย ไม่มีลูกเมียไม่มีพ่อแม่ไม่มีพี่น้องที่ช่วยลงเสียงตัวเองแม้แต่เสียงเดียวตัวเองก็ยังไม่ลงเสียงให้ตัวเองด้วยซ้ำไป ขนาดอย่างนั้นยังกล้าลงมาสมัครผู้แทนราษฎร มันสะท้อนชัดไหมว่านี่เป็นการเตรียมกันเพื่อหลีกเลี่ยงหนีกฎหมาย ที่บอกว่า 20% จะต้องมีเสียงมากกว่า 20% ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งถึงจะเป็นสสได้ถ้าสมัครเพียงคนเดียว นี่มันเตรียมกันตลอด ก็แล้วอย่างนี้เนี่ยลองคิดดูว่าเลือกตั้งที่2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและก็กำลังจะครบ30 วัน ในวันที่3 มีนาคมก็คือวันจันทร์หน้าอีกไม่กี่วันแล้วครับ ถ้าถึงวันที่3 มีนาคมแล้ว ยังไม่สามารถเปิดสภาได้ กฎหมายต้องให้เปิดสภาภายใน30 วันนะ จริงๆพฤติกรรมอย่างนี้มันเห็นชัดแล้วว่ามันเกิดสูญญากาศทางการเมืองขึ้นมาจากกระบวนการทั้งหมดว่าไม่สามารถมีสภาได้เมื่อมีสภาไม่ได้ก็มีรัฐบาลไม่ได้เช่นเดียวกัน บ้านเมืองก็จะตกอยู่ในภาพที่เป็นสุญญากาศ วิธีการแก้ไขนิดเดียว หลังจากวันที่3 กุมภาพันธ์ไอ้3 มีนาคมซึ่งจะถึงนี้ ครบ ตามรัฐธรรมนูญ มันสามารถจะใช้รัฐธรรมนูญมาตราที่3ที่บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยกลับคืนมาได้ ประชาชนมีสิทธิที่จะตัดสินใจของตัวเอง เรา ต่อสู้อย่างสันติอหิงสา เราต้องการการเปลี่ยนแปลงประเทศภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ เราปฏิเสธ ไม่ใช้ความรุนแรงไม่กระทำการที่เหนือไปจากกฎหมาย บัญญัติไว้ เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องครับ สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่3ก็คือควรจะมีรัฐบาลคนกลางขึ้นมาบริหารประเทศได้แล้ว องค์กรที่เหลืออยู่ก็คือวุฒิสภาที่มีอยู่ มันวุฒิสภาควรที่จะสรรหาชื่อบุคคลขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีจัดตั้งรัฐบาลช่วงขึ้นมาบริหารประเทศตั้งแต่วันที่3วันที่4เป็นต้นไป เพราะเราปล่อยให้อยู่สภาพอย่างนี้ไม่ได้บ้านเมืองเสียหายอย่างรุนแรง แต่คุณยิ่งลักษณ์ยังดื้อดึง และคนเหล่านี้ทำตัวเป็นศรีธนญชัย อ้างข้อกฎหมายข้อนั้นข้อนี้มาตลอดบอกว่าจะมีการเลือกตั้งซ่อมวันนั้นเพื่อให้ครบเปิดสภาให้ได้ ผมเรียนเลยว่าถ้าวันที่2 กุมภาพันธ์ไม่สามารถมีจำนวนคนครบพอที่เปิดสภาได้ อีก30 วันก็เปิดไม่ได้ อีก90 วันก็เปิดไม่ได้อีก180 วันก็เปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ยอม ให้เกิดความเสียหายแก่แผ่นดินมากยิ่งไปกว่านี้ พวกเขาพูดมา ป้ายสีเรามาตลอดเวลา ต้องการให้เรายุติการชุมนุม ข่มขู่ แล้วก็บอกมาว่าการชุมนุมก่อให้เกิดความเสียหาย ทั้งที่การที่ยิ่งลักษณ์อยู่ในตำแหน่งนั้นน่ะ ก่อให้เกิดความเสียหายมากกว่า และเป็นงานง่ายกว่าที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติด้วยการที่ยิ่งลักษณ์เพียงคนเดียวลาออกไปตั้งแต่วันนี้ ง่ายที่สุด ชัดเจนว่าถ้ายิ่งลักษณ์ลาออกและมีการจัดตั้งรัฐบาล ขึ้นมาใหม่โดยคนกลาง เราก็ยุติการชุมนุม เราก็กลับบ้าน เราก็ไม่ต้องมา ชุมนุมมาก่อมาเดือดร้อนมาเหนื่อยมายากกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ งานนี้ต้องเรียนเลยว่ากระพริบตาไม่ได้ เพราะยิ่งใกล้วันที่3เข้าไปเท่าไหร่เป็นวันที่สิ้นสุดเป็นวันที่จะเกิดสุญญากาศทางการเมืองพวกเขาก็ยิ่งดิ้นรนอย่างรุนแรงมากขึ้นทุกที เราต้องหนักแน่น เราต้องระมัดระวัง มากยิ่งขึ้น และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยกันครับ เหลืออีกไม่กี่ก้าวเท่านั้นเราก็จะก้าวไปสู่ชัยชนะอย่างแน่นอนขอบคุณมากครับผมครับ